มันคือว่าหน้าด้านหน้าทนแท้
คอมเมนต์นะแม่
คอมเมนต์มา
เจ้าเห็นจังใด เจ้าเห็นว่าเป็นจังใด
นี่นะคะ มวยไทยนะ อย่าหาว่าไม่เห็นนะ ไปคอมเมนต์ช่องนั้นช่องนี้นะ
นู่น
อย่าหาว่าไม่บอกนะ เออ นะ อะไรนี่ อย่าปากหลาย 13 นี้เจอกัน ช่างตั้มอาจไปเที่ยว อะไร ไปเที่ยวหาบอก
เออ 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 เจอ
เออ มาเลย มาเลย เออ
มานี่ วันที่ 7 ก่อน
เออ วันที่ 7 ก่อนนี่ เจ้าจ้อนี่มันจะเข้าคุกไวๆ นี่
มาวันที่ 7 ก่อน
เอาวันที่ 7 นี่นะคะ เราไม่ได้บุกรุกป่าสงวนค่ะ เออ เราไม่ได้บุกรุกป่าสงวนค่ะ นี่นะคะคือการสวมสิทธิ์ค่ะ มัน <laughs> สวมสิทธิ์ส้นตีนกูนี่นะ มึงไปซื้อไปขายกันอีห่ามึง มึงกล้าไปสาบานอยู่บ่เอา นะ ฮะ หรือมึงซินซาแล้วกับคำสาบานนี่ <laughs> อีห่านั้นมีสิทธิ์อะไร เหรอ มันมีสิทธิ์หยังวะ ฮะ มันมีสิทธิ์อะไร มัน นส 4 จ บอกว่ายังไง คุดแดงบอก ฮะ นี่นะคะ ชื่อทนายของหนูค่ะ <laughs> ว่า ฮะ เออ มากล่าวว่าจะในทนวยของมึงวันนี้ เออ นะ พี่น้อง FC นะ <laughs> ฮะ โอ้ ผมซอมิตรโดนรังแก อ้าว ซอมาสิ <laughs> มิตรโดนรังแกแล้วนะ <laughs> เออ นะ ผมเชียร์หมอยไทย ไม่เชียร์หมอยเทศหมอ <laughs> สมหน้านางมิตรบ่ สมหน้านางมิตร <laughs> โอ้ย นะครับ พี่น้อง FC ขึ้นว่าสิรอดบ่ครับ พี่น้อง FC อันนี้เราวอนนอนคุกครับพี่น้อง นะ เออ อันนี้ค่ะ มันจบแล้วค่ะนะ คดีป่าไม้มันจบไปแล้วค่ะ พนนะ
มวยไทย มันมีคนที่อยากได้กระแสแล้วพยายามจะมาหา มาหาช่างตั้มกับพอลลี่ หน้าบ้านหลายต่อหลายคนนะ มาเพื่อที่จะเอาใจ FC เนาะ
มาใจ FC
เออ บางคนก็มาเบิ้ลรถอยู่หน้าเฮือนแถวนี้ละ คนขายข้าวแกงก็เคยมาขี่สามรอบสี่รอบ แต่เอิ้นจอดก็บ่จอดเด้
บ่จอด <laughs> เอิ้นจอดบ่จอดได้
คือสิเอาใจ FC หั่นนะ
เอาใจ FC บ่ โอ้ มาถ่ายทอดสดบ่ หรือว่าลบไปลบมากูไล่ตาวะ
กวักมือก็บ่จอดได้บาดนี้
กวักมือก็บ่จอด แม่งคือฟ้าวไปไวแต่ว่า เออ นะ มันเป็นแบบนี้ นี่นะคะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ มันคือการสวมสิทธิ์นะคะ ไม่ได้บุกรุกค่ะ เดี๋ยวบุกรุก บ่บุกรุกเนี่ย เขาสิเอาหลักฐานให้มึงเบิ่งเด้อ มึงต่อให้มันได้นะวันนั้นนะ <laughs> มึงยืนอยู่กับรถแมคโคร รถแมคโครก็ล้มต้นไม้ ทีนี้ถ้าเบิ่งเด้อ กูจะเว้าให้ฟังคักๆ เด้อ นะ กูจะพูดให้ฟังนะ
เอาเครื่องจักรใหญ่ เครื่องจักรหนักเข้า
มวยไทยไม่อยากไปเข้าคุกกับมันบอกหรือยังไง <laughs> ฮะ ไม่อยากไปเข้าคุกกับมันบอกหรือยังไง โอ้ มันจะเข้าคุกกับมันบอก ไม่อยู่ ไปอยู่กับมันบอกหรือยังไง
โดนแล้ว
นะ
โดนคาถาแล้วอันนี้
โอ้ย โดนคาถาของดำแล้วครับพี่น้อง
คาถาหมากินความคิด <laughs> ขนาดด่าพ่อด่าแม่ยังสิยังสนับสนุนเต็กอยู่
ครับผม โอ้ย นะ โดนคาถาหมากินความคิดครับ โงหัวไม่ขึ้น มันหลงมนต์ดำครับพี่น้อง <laughs> เออ หลงมนต์ดำนะครับเนาะ เออ มวยไทยตื่นตาสว่างบ่ โอ้ย บ่มื่นหูบ่มื่นตาเลยเนาะ อากาศเลียแลบๆ อยู่หั่นแหล้ว <laughs> โอ้ย เว้าขี้เดียดเลยเนาะ <laughs> โอ้ คิดสภาพดูสิครับ เบิ่งหนังหน้ากัน 3,000 โบก
อ้าว โดนลุมโทรม
โอ้ย อย่าฟ้าวไป อย่าฟ้าวไป เหรอ
ไป ข่อยบ่ได้บอกเด้อ
เออ อย่าฟ้าวไป มวยไทยมาซะก่อน มานี่ซะก่อน อย่ายอมแพ้ง่ายๆ แม่ เออ นะ ผมหน้าด้านครับ กูว่าจั่งซั่นน่ะ คือบ่คือคำเว้าแต่ว่า มานี่ก่อน มานี่ก่อน อย่าฟ้าวไป มานี่ก่อน
อยู่ให้มันจบไลฟ์พุ้น
ให้มันจบไลฟ์แหม นะครับนะ โอ้ย จะไปหลงมนต์ดำคัก ยังไปหลงของดำคัก หลงแน่ หลงคัก หลงแน่ นะ มันเป็นจั่งใดเหรอ โอ้ย ตกหลุมดำบ่ เดี๋ยวนี้มันเป็น
หลุม
ฮะ มานี่ก่อน อย่าฟ้าวไป มานี่ก่อน เว้ามันรู้เรื่องก่อนนี่ มันเป็นจั่งใดเหรอ อาการเป็นยังไง ฮะ <laughs> มันคือหลงคักหลงแน่จนโง่หัวบ่ขึ้นเลยบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ ได้ยังไง
ถามเรื่องคนด่าพ่อด่าแม่ยังบ่ได้คำตอบ
อ้าว คิดยังไง กับว่าอีแก่ กับบักแก่คนนั้น <laughs> เออ นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ เออ มันเป็นแบบนั้นไง เออ มันเป็นจั่งใด มาเว้าสู่ฟังมึงดู เห็นยังไง กับที่มันออกมาประจานพ่อแม่ตัวเองนี่ เหรอ มันเป็นยังไง เหรอ มันบอกว่ามันโดนกดดัน มันก็เลยเอาผัว แม่นบ่ เหรอ ไปถามมันหนู แม่นบ่ อีบุญบ่มี มันว่ามันโดนกดดันแม่นบ่ อ้าว เขาก็กดทั้งกดทั้งดันเลยเนาะ <laughs> ฮะ
ซุมข่อยเว้านิทาน
อันนี้นะครับ นิทานเรื่องนี้นะครับ พี่น้องเอฟซีนะ <laughs> อันนี้ก็จักเป็นไผเด้อ
มาฟังนิทานซุมข่อยเบิ่ง
เออ นะ อันจะไปดิ้นนำมันไหน เออ นะ คือสิเข้าคุกไปนำมันบ่ คือจั่งใด
<laughs> มันหอม
ฮะ
มันหอม
โอ้ย นะครับเนาะ อย่าปากดีเจ๊ส้มโอ เพิ่นว่า โอ้ อย่าปากดีเจ๊ส้มโอ เพิ่นว่า มา มันตบปากเด้อ ในอีบุญบ่มี บ่ได้เนื้อได้หน้าเด้อ
พวกอัน
นะ
ร่างกายพร้อมปะทะ
ร่างไอ้
ด่าคนบ่ค่อยเป็น
เออ มันสู้ตาย